กินของหวานมาทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยร้อนในเลยครับทำไมลำไยหวานๆนะกินแล้วร้อนในเกิดขึ้นเร็วมากเลยครับ
จริงค่ะ อันนี้เป็นคนที่ชอบทานลำไยมากนะคะ
อืม <chuckles> อ๋อเหรอครับ <chuckles>
<laughs> เรียกว่าติด top 3 ผลไม้ที่ชอบ แล้วก็กินทีไรก็รู้สึกร้อนในเหมือนกันนะคะคือในลำไยเนี่ยค่ะ
อา อืมๆ
เขาเป็นผลไม้ที่จริงๆแล้วโอเคนะ เขามีตัววิตามินซี มีฟลาโวนอยด์แล้วก็โพลีฟีนอลค่ะ
ครับผม
ซึ่ง 2 ตัวหลังเนี่ยค่ะ มันช่วยกระตุ้นในเรื่องการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็การเผาผลาญด้วยนะทำให้เหมือนระบบในร่างกายเนี่ยทำงานเยอะขึ้นทำงานเยอะก็เหมือนเครื่องจักรเราทำงานเยอะมันก็เกิดอาการร้อน
อืม ครับ อ๋อ
นะคะ เพราะฉะนั้นการทานลำไยเนี่ยก็จะรู้สึกร้อนขึ้นมาได้
อือฮึ
แต่สิ่งที่น่ากลัวการร้อนในคือถ้าเราทานแบบไม่บรรยะบรรยังเลย อย่างเป็นวัยรุ่นหมอเคยทานลำไยทานแบบหมดอะค่ะแม่ให้เท่าไหร่วางบนโต๊ะทานหมดเลย
เออๆๆใช่ๆ อะฮะ
นะคะ น้ำตาลที่ไล่เข้าไปเนี่ยค่ะมันจะปริมาณสูงมาก
อืม
ค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินเยอะนะคะ
อืม
แล้วต่อไปอาจจะเกิดโรคเบาหวานได้ 2ผลไม้ในหน้าร้อนเนาะ อย่างทุเรียนกับลำไยเนี่ยทานได้
ครับ
แต่ว่าต้องระมัดระวังอย่าเยอะเกินไปค่ะ
อืม